สวยสวย ว้าย สวยจ้า เป็นยัง สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนนกกอกนะคะ วันนี้นะคะทุกคนโอ้ยปิดหน้าปิดตา วันนี้นะคะมา บุกนา บุกนาวิวนะคะ เสือแนนปีนี้ไม่ได้ทำนานะ เพราะว่าหยอดไปแล้ว ไม่ได้ดำเนาะ เอาแบบง่ายๆ สบายๆนะคะ หยอด โอ้โกมาขอ เดี๋ยวเราจะมาดู การไถนานะคะ ทุกคนเนี่ยเขากำลังไถนานะคะ เขาวิว แต่ไม่รู้ว่าเขาลงทางไหนนะคะ ทุกคน ได้ยินแต่เสียงรถไถ ไปเดี๋ยวเราไปตามหากันนะคะ โอ้บรรยากาศ นา ไถไว้นะคะ ยังไม่มีน้ำนะคะทุกคน นู่นอยู่ข้างล่าง เขาลงทางไหนอ่ะ อ้าววิวอยู่ใส่บัดนี้ เห็นแต่รถไถส้มๆนะคะทุกคน เดี๋ยวเราลงไปดูกัน โอ้ย ทาง บุกป่าลุยไฟ อุ้ย อะไรอ่ะ เสียงอะไร น้องชายวิวนะคะ เป็นคน ไถนะคะ อืม ตามหาวิว ยังเมื่อกี้ได้ยินเสียงอยู่นะคะ รถก็จอดอยู่ข้างบนแต่ว่าไม่รู้ไปไหนแล้ว เห็นแต่หลานๆน้องๆนะคะ อืม ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเราหาทางลงกันเพราะว่าทางนี้ไม่ใช่ทางลงนะคะ เราต้องไปหา ทางลงที่ถูกต้อง น่าจะตรง ต้นค้อนะคะ แต่ยังไม่เจอวิวเลยนะคะทุกคน เมื่อกี้ก็ได้ยินเสียงอยู่นะ ไม่รู้หายไปไหน อ๋อทางลงอยู่ตรงนี้ มีสระ บุ้งด้วยนะคะ เขาลงทางนี้นะคะทุกคน ฟ้าทาง ทางลง ไปเดินต่อ บุกนาเอ็ดวิว เขาดำนานะคะทุกคน ส่วนแนนปีนี้ไม่ได้ดำเพราะว่า หยอดไปแล้ว ก็เลยไม่ได้ดำ พ่อแม่ก็เหนื่อยด้วยนะคะ ก็เลยไม่ดำ ไป ทุกคน ไอวิว วิว โอ้ยทุกคน มาซุ่มยิงอยู่ตรงนี้
โอ้รอตั้งนานกว่าจะมา
โอ้ย ล้ม โอ้ยลื่นเลยทุกคน
โอ้
ดูดูดู
ไร
สบายมาก
เซอร์ไพรส์นะจ๊ะ
ดูดูถนนนะคะดูทางเบื้องทางทุกคน โอ้ยลื่นล้ม
มันมีเซอร์ไพรส์กว่านี้
ฮะ นี่สะพายกันนี้
เดี๋ยวเรา
อะไรนะ
เดี๋ยวเราจะให้สาวสวยไถนา
ฮะ
เฮ้
ปาด
ย ในเมื่อมาถึงนาแล้วมาถึงถิ่นเราแล้วเดี๋ยวเราจะให้ คนสวยไถนา
โอ้ยโอ้ยทางเนาะ
ว้าว ไปเดี๋ยวพี่น้องเอ
โอ
อ้
ยเนาะ
นี่อุ้ยชุดพร้อมนะขายาวแขนยาว
โอ
อ่า
้
ซุ่มยิงเนาะ
ใช่
ปาดลักดีอยู่ใส่เมื่อกี้
รู้ไหมว่าแอบอยู่ตรงเนี้ย
ยุ่งตอดจน
โอ้
ประมาณสัก
เบิดแล้ว
ฮะ
สิบห้านาที
ปาด
หูได้ยินเสียงตะพุ่น
บ่
มาจอบถาอุ้ยต้องลงมังสิสิสิ
อ่า
เออ ไม่มาสักทีหืมยุ่งกะกัดหมดกะกัด
หาทางลงไม่เจอไง
เออ
ป๊า
ก็เลยแบบเฮ้ยไม่เป็นไร
ด
วันนี้ต้องได้ขึ้นไถนานะ
เราอดทนรอ
ต้องไถนาเหรอ
อ่า
ใช่ต้องไถนา
อ๋อเราเตรียมพร้อมแล้ว
อ่า
อืมเราจะมาไถนากัน
จัดไป
โอเค
ครั้งแรกในชีวิต
นั่นน่ะสิ
ไปเราไปไถนากัน
ป้าทุกคน อย่าว่านะตั้งกล้องอยู่
ใช่
เห็นช็อตไหม
อุ้ยไปดูในคลิปนะแอบแบบ แอบตรงเนี้ยจากตรงนู้นมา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 จนถึงตรงนี้
อ๋อ
มดก็กัดดีแต่ไม่มีแตน ถ้ามีแตนเนี่ยคน
ไปไปเข้าร่มก่อน
ไปไปไป
เออไป
อ่ามึง ทุกคนเน้นลื่นตรงนี้วิวซ่อนอยู่ตรงนี้ ไม่เห็นนะ โอ้โห
เซอร์ไพรส์ไหมล่ะ
เซอร์ไพรส์มาก ล้มเลยลื่นล้มเลย มีไถนาด้วยนะคะวันนี้ทุกคน
ไถนาไถนาวันนี้เดี๋ยวให้แอนแนนไถนา
เดี๋ยวรอดู โอ้
อืม
พร้อมพร้อมบรรยากาศก็
พร้อมพร้อม
สดชื่นแจ่มใส
ใช่ออกร้อนเลยนะ
<laughs> ร้อนร้อน
ร้อน
ออกร้อนเลยนะ
เออ อันนี้ไถไถยังไงอะไถ
ไถกบไปที่
ไถเฉยๆไถกบเฉยๆ
อ๋อไถกบเฉย
หญ้ามันขึ้นเยอะ
อืม
ๆอืม
ไถรอบสอง
อืมไม่เป็นไรเรามีคนช่วยแล้วเสื้อแดง
อ๋อ เฮ้ยทีม
ถอดทิมก่อน
ทีมแสดงยังไม่โอ้
เสื้อแดงนะจอดทิ้งไม่ได้ด้วยนะ
อ่ะเดี๋ยวรอดูการไถนานะคะทุกคน
โอเค ใช่ เราดูไถนากัน คนงานนี่บริการเลยเนาะลูกน้องนี่เนาะ
เออ
โอ้ยป๊า
ไถก็บ่สวยอย่าให้เจเลยลงไถก่อนนะนี่
ด เออ
ให้เจลงไถให้เบิ่งนะนี่
ป๊าดคืองามเถอะวะ
อุ๊ยอีลีเจ ลีเจ
บอบอบอ ท้องฟ้า
อุ้ยแรงอ่ะ
โอ้ยคนก็สวยคนก็สวย
อุ้ยสวยจริงเหรอ จริงใช่ไหม
สวย สวย
สวยจ้า
เอ้ยเนาะ
สวย
บาย่อแท้เนาะ
ดีใจแห้ง
บาย่อแท้เนาะ
โอ้ ยอย่าให้เจเด้อ
งามงามงามหลาย โอ้ยสิบตีแล้วกัน
มันแก่ส่งให้งามเลยนี่
พอพอพอ
เฮ้ยติดแล้วติดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
คนขับรถไถก็ซื้อเป็นตาดำครับ กอดเนาะ มันบวัน
จักหน่อยเนี่ยเอางูห่อแรงเลยนี่
อืม
เอ๊ะนี่มันสวยเลยว้ายว้ายว้าย มันมัน
เป็นยัง
แหม